สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดถึงทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้มีโอกาสได้มา ถ่าย พญานาคนะครับ ของอาจารย์หนึ่งนาคา จะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน แบบ พื้นอีสานแบบแบบบ้านเฮ้าท่านผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเลาะเบิงนะครับ เลาะเบิงบ่ว่าสิเป็น ขัน บักเบงบ่ว่า สิเป็น อ่าเอิ่นว่า เป็นผ่านเกี่ยวกับสิ่งที่เขามาบูชาสักการะบูชา องค์พญานาคนะครับจะ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันหลายๆแบบหลายๆแนวนะครับ ตามความเชื่อนะครับท่านผู้ชม ตามความเชื่อบ่แม่นงมง่ายแต่ว่าเป็นการ เป็นคำว่า คนเฮาเชื่อว่า บาปมีจริงบุญมีจริงเชื่อว่า พญานาคมีจริงเชื่อว่า ของของดีๆนี่ยังมีจริงเฮาก็ เฮาก็เชื่อไปตามความเชื่อของเฮานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพา จะพาท่านผู้ชม เดิน เดินดูนะครับ พี่น้องมีโอกาสได้แวะมาทางนี้ก็สามารถสิมาเบิ่งมาเที่ยวได้นะครับมาดูได้ ของท่อง อันนี้ของแท้นะท่านผู้ชมของแท้แท้เลย ครับมื้อนี้มื้อนี้ฝนตกนะท่านผู้ชมจะว่าผมได้ถือลมนะครับ อันนี้เป็นของท่องนะครับ บ้านวัง นาคราช กมลทิพย์ ธิดานาคนาคราช มื้อนี้ฝนตกท่านผู้ชม ออกมาจากบ้านฝนลิ้นแย่แย่แย่อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ฝีมือดีๆนะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งพญานาคนะครับ อันนี้เพิ่นสร้างไว้ในที่เนื้อที่ของเพิ่นหลายไร่เลยท่านผู้ชมมีมีเนื้อที่อยู่หลายไร่นะครับที่ ที่ทำไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าไร่นะครับ ทั้งบ้านเพิ่นอยู่เนี่ยทั้ง สถานที่ มีมี หนักหน่อยหนักใหญ่มีหลายอย่างนะครับให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เอออย่างวัดตรงนี้วะ อ่ะ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับให้ภาพบรรยายไปด้วยแล้วก็จะมีเสียงบรรยายติดตามไปด้วยนะครับ ไปเบิ่งทั้งหางนำท่านผู้ชมมา ถ้าถ้าท่านผู้ชมมาเบิ่งคือ คือฝีมือของ อ่าศิลปะที่ที่เพิ่นเฮ็ดนะครับงามถือว่างามดีนะครับ แต่ผมผมก็บ่บ่อยากไปแตะต้องของเพิ่นแต่เพียงแต่ว่าผมก็สิใช้ใช้มือสี่นะครับสิบ่สิบ่ไปแตะต้องของของเพิ่น ตามมา ฝนตกลิ้นท่านผู้ชม ฝนตกลิ้นมันก็เลยเป็นช่วงที่ เอ่อเปียกๆจักหน่อยหนึ่งผมก็ บ่อยากกางห่มเพราะว่ามันท่านผู้ชมก็มันมันก็สิเป็นการ เอ่อบังหรือเป็นการ เอ่อเหลียวเบิ่งแหละมันบ่ทะลุมันบ่สอดไปนะอ่ะ ท่านผู้ชมเหลียวเบิ่งกัน แล้วก็รอบ รอบนอกบริเวณที่เพิ่นเฮ็ดก็คือที่มันสิเป็นหนองน้ำ อ่าเป็นหนองน้ำแล้วก็สิมีการปล่อยปลาอ่าก็สิมีปลา เอ่อ หลายหลายหลายชนิดนะครับ หลายหลายอย่าง ท่านผู้ชมมีโอกาสได้แวะเข้ามาทางบ้านเอิ้นเพราะว่าบ้านเราเจริญเนาะ แถวแถวบ้านเราเจริญก็สามารถสิมาแวะเบิ่งได้นะครับ มาดูด้านนะครับ อันนี้ก็ต้อง
องค์ย่า
จากจาก
ผู้นี้เป็นองค์ย่าผู้นี้องค์ปู่
เออตัวนี้ตัวนี้เป็นปูเนาะอันนี้เป็นปูอันนี้คือคือยานะครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งข้างหลัง เบิ่งด้านข้างหลัง ไปทางด้านข้างหน้านะครับ เป็น เป็นเป็น องค์พญานาคที่สวยงาม งามเลยท่านผู้ชมมาเบิ่งใกล้ๆนี่แห้งงามครับแล้วก็แถม แถมตัวใหญ่อีกด้วยนะครับ องค์องค์ใหญ่ด้วย คือ สถานที่ปล่อยปลาของเพิ่นเพิ่นก็สิมีน้ำบุญพร้อม ใช้ระบบ เดี๋ยวพาพาท่านผู้ชมไปเบิ่งด้านนั้นนำนะครับ โอ้ยจะเป็นคนเฮ็ดงามครับ สวยงามมาก แล้วก็มี แขกเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีแขกเข้ามาเรื่อยๆ โอ้ยฝนตกท่านผู้ชมฝนตกมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งมุมนั่นนะครับ มาดูมาดู ศิลปะนะครับที่ที่เพิ่นเฮ็ดมา ก็คือเป็นมุมน้ำตกนะครับเป็นมุมน้ำตกกับมี หลายๆอย่างจะให้ท่านได้ดูก็คือคือกอไผ่ใต้น้ำนะครับกอไผ่ปลูกในน้ำก็คือลักษณะของปลูกกอไผ่ บ้านเขาเอิ้นกอไผ่อย่างละบ่จักคือกัน มาดูด้านนี้ มาดูด้านนี้ก็จะมี แม่ธรณี มวยผม เพื่อ เพื่อ ไล่ศัตรู ท่านผู้ชมมาเบิ่งนะครับ ก็จะมีนะครับผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมหลายๆเพราะว่ามันมันเปียกนะครับผมบ่สามารถจะ มาถ่ายแล้วก็บ่สามารถจะมานั่งพื้นได้เพราะว่าปกติแล้วมันก็จะเป็นพื้นดินที่มันแห้งเขาสามารถสามารถ จะมีพระคาถาบูชาพระแม่ธรณีนะครับเขาก็จะมีดอกไม้มา มีธูปมีเทียนมาจุดแล้วก็มีดอกไม้มาถวายเพิ่นอยู่นะครับ ก็คือ มาด้านข้างหลังก็จะมี เรียกว่าพระฤาษีภาษาบ้านเฮาเอิ้นนะครับ มีพระฤาษี อยู่อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ท่านผู้ชมก็ เมื่อท่านผู้ชมมีโอกาสได้มาเที่ยวมีโอกาสได้เข้ามา ก็อยากให้ท่านผู้ชม ได้มาสักการะบูชาสิ่งดีๆนะครับท่านผู้ชม สิ่งดีๆที่มีให้เห็น นะครับอยู่บ้านเราเจริญ ของอาจารย์หนึ่งหน้าค่าที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาอยากให้ ให้ลูกหลานอยากให้พี่น้องประชาชน ได้มีโอกาสได้มาสักการะบูชาได้มีโอกาสได้มากราบไหว้นะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมี บอกง่ายๆว่า เป็นวัตถุมงคลนะครับบ่เป็นงมง่ายเลยท่านผู้ชมนี่เขาบอกว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ตามมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมมาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมว่า กดไลค์ลืมกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดระฆังให้กับช่องหมอลำเทิงนำนะครับ เขาก็จะมีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับอันนี้หมอลำเทิงมาเปิดตัวเป็นคลิปที่สองนะครับเป็นคลิปที่สอง เปิดให้เบิ่งหุ่นซื่อๆดอกนาบ่ทันให้เบิ่งอีกรอบต่อไปจะค่อยเบิ่งกัน นะครับ มีมีปลานั่นความในในน้ำเรียกว่าปลาอย่างก็คือ
ครับ
เออปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ มีปลาคาร์ฟด้วยอยู่ในใต้น้ำ คือ คือรูปภาพของอ่าพระแม่ธรณีภาพแนวนี้ก็คือ ตอนมีศัตรูเขามา อาจจะมาถล่มบ้านเมืองเสียแต่บ้านเมืองบดับบดีแม่เจ้าธรณีเพิ่นก็มาม่วยผมรีดหรือว่าเป็นน้ำไหลท่วมบ้านท่วมเมืองให้พวก หมู่ศัตรูนั่น จะพ่ายแพ้ไปเพราะว่าสิเป็นสร้างมากว่าควายสิตีมาลอยเป็นน้ำหนำนะครับเป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติเก่าๆของ อ่าสมัยโบราณนะครับอ่ะตามมา จะพาท่านผู้ชมกลับไป เบิ่งพญานาคจากหน้าที่ละจะเลิก จะพาท่านผู้ชม กลับเข้าไป เบิ่ง พ่อปู่กับเบิ่งแม่ย่านะครับดูความสวยงามของ ฝีมือผู้เพิ่นปั้นฝีมือผู้เพิ่นเฮ็ดโอ้ยงามเลยท่านผู้ชม น่าดู ตามมา ตอนนี้ฝนกำลังสิ หยุดหน่อยนิดนึง มือมือนี้เพิ่นก็กำลังกำลังเอาลงมาอีกนะครับเป็น องค์พญานาคนาคปกนี่อีกองค์หนึ่งที่เพิ่นกำลังจะเอาลงนะครับ แต่ว่าพอดีกำลังติด นะครับอ่ะแล้วท่านมาดู จะมีสองสี มีอยู่คือ ครับผม ห้องน้ำเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องไปถามต้อง ไปถามเจ้าของบ้านนี่อยู่ไหน เดี๋ยวเข้าไปดูเนี่ย ไปถามเจ้าของบ้านดู คือ คือ คือการเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็อยากให้คน แถวเฮาบ้านเฮา นะครับ พี่น้องอีสานเฮาครับได้มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งมาเที่ยว มาเบิ่งนะครับ เพราะว่าสิเป็น คุณปู่เพราะว่าสิเป็นคุณย่านะครับ ด้วยความสวยงามของฝีมือที่เพิ่นเฮ็ด นี่คือฝีมือคนไทยฝีมือคนบ้านเรานะครับ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเอ่อชมประสบแต่เอ่อโชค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 นะครับให้ท่านผู้ชมมีแต่เอ่อความดีความงามเนาะเอาหากันความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องนอนหลับถ้าให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วข้าล้านพี่น้องออกจากบ้านก็มีถึงแต่ผู้เบิงผู้แย่งครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ